ทุกคนวันนี้มีงานทำค่ะ วันนี้จะบ่มกล้วยนะคะนี่กล้วยที่พ่อบ้านตัดไว้ให้นะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตัดตองไว้ก่อนนะคะทุกคน วิธีโบราณนะคะ อันเนี้ย <laughs> ที่จริงใครๆเขาก็ทำกันนะคะเนาะแต่ก่อนเขาก็บ่มกันบ่มกันในโอ่งในถังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบ่มมั่งนะคะเนาะเอาไหนใส่ก่อนกล้วยของเราเองนะคะ เราจะบ่มไว้ ถ้าปล่อยให้เขาสุกธรรมชาติเดี๋ยวจะไม่ทันค่ะ แต่ว่าลูกเขาก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ลูกใหญ่อยู่แต่ว่ามัน มันเป็นเพลี้ยนะทุกคน โอ๊ย มันเป็นเพลี้ย ขาวๆนะ เห็นไหมเห็นไหม แต่ก็โอเคใช้ได้อยู่ ใส่ลงไป โอ้ยอันนี้เริ่มสุก คิดว่ามันจะสุกทันไหมฮะ แม่บอกว่า แม่บอกว่าให้จุดธูปใส่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ น่าจะทันอยู่นะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะ เอาธูปใส่แล้วก็กี่ดอกดี เอาสัก แต่ว่ามันพรุ่งนี้วันที่สี่น่าจะทันมั้งคืนหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเอาธูปใส่ดีกว่านะทุกคนนะทุกคน อันนี้เป็นธูปห้าดอกนะคะที่จริงคุณหนูไม่เคยทำนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะแม่บอกถามแม่แม่บอกว่าก็ลองเอาใส่ถังแล้วก็เอาธูปใส่ดูซิถ้าอยากให้มันสุกไวนะคะเนาะคุณหนูลองทำดูครั้งแรกผิดถูกยังไงเพื่อนๆเล่าสู่ฟังบอกกันได้นะคะเนาะอันนี้คุณหนูลองค่ะลองครั้งแรกนะคะคือเอาจริงๆแล้วเขาทำกันยังไงยังไม่เคยเห็นนะจำไม่ได้ตอนเด็กๆไม่รู้แม่บ่มยังไงเนาะแต่นี่ถามมาแล้วลองดูนะคะทุกคนเนาะก็จะเอาธูปมาใส่คือใส่กี่ดอกไม่รู้อะกะเอาเองนะ <laughs> กะเอาเองนะคะทุกคนแล้วเราจะใส่ตรงไหนล่ะ <laughs> อะไรไม่เคยก็เอาลองแล้วกัน ทุกคนจุดมาห้าดอกแต่ติดแค่สี่เนาะแต่ช่างเถอะ เออเราลองเราลองแล้วก็เออ ทำไปก่อนแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปเรียนรู้ไปเนาะเราไม่รู้เนาะทุกคนเดี๋ยวเอาตองใส่อีกก่อน นี่ แม่บอกว่าบ่มในถังแล้วก็เอาธูปใส่เนาะเราก็ไม่เคยทำทุกคนอายุจนป่านนี้แล้วเป็นครั้งแรกปกตินะถ้ากล้วยตัวเองเอามานี่ก็จะปล่อยให้มันสุกธรรมชาติเนาะแต่นี่เอออยากรู้ไง <laughs> อยากรู้ไงว่าภายในคืนนึงเนี่ยมันจะสุกให้ไหมก็เลยลองดูนะคะทุกคนเนาะ ทุกคน เอ่อเพื่อนๆมีเขาเรียกอะไรนะมีความรู้มีเขาเรียกอะไรมีความรู้ก็เอ่อแนะนำกันได้นะคะเล่าสู่กันฟังได้นะคะเนาะคุณหนูอะ เพิ่งทำครั้งแรกนะคะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะเนาะ <laughs> เอ๊ะมันจะออกมาเป็นยังไงคะทุกคน จะ นี่มาใส่แบบนี้แล้วกัน เออเรื่องเรื่องมั่วนี่ถนัดมากโอ้โห มันจะได้เรื่องไหมคะเนี่ยลองดูนะ เอ๊ะ ว่ามันจะไหม้กะละมังเราไหมเนี่ย เอ๊ะมันใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นยังไง เราปิดไว้แบบนี้นะคะ จะว่าคุณหนูมั่วก็ได้นะทุกคนคุณหนูไม่เคยทำอันนี้คุณหนูอะ เอ๊ะปิดได้พอดีเลยอันนี้ลองดูก่อนนะคะทุกคน <laughs> คืออะไรผิดตกยังไงขออภัยด้วยนะคะคืออะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะที่คุณหนูลองทำนะคะทุกคนเพื่อนๆสามารถที่จะแนะนำคุณหนูได้นะคะเนาะรอบต่อไปคุณหนูจะได้ทำให้ถูกวิธีนะคะ <laughs> สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนคุณหนูจะลองดูก่อนนะลองดูว่าเออทำคืนแรกเดี๋ยวเรามาดูเช้าว่าจะเป็นยังไงนะคะเนาะอาจจะผิดสูตรนิดนึงนะเมื่อเช้าคุยกับแม่แม่บอกว่าได้เอาผ้ายางปิดปากก่อนไหมเอ่อประมาณว่าปิดให้มิดชิดอะไรเงี้ยนะคะคุณหนูก็เลยบอกว่าคุณหนูเอาแค่กะละมังครอบเนาะไม่รู้ว่าจะสุกให้หรือเปล่าแม่บอกว่าอย่าเปิดดูบ่อยนะตั้งแต่เมื่อวานเนาะคุณหนูก็จะเพิ่งจะเปิดไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะทุกคนมาดูกันนะว่ามันจะเขาเรียกอะไรสุกบ้างไหมแม่บอกว่าเปิดเปิดบ่อยไม่ดีมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเออแปลภาษาไทยไม่ถูกทุกคน <laughs> มันจะเป็นแบบไม่สุกแล้วจะเป็นเปลือกดำไปอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะทุกคนนี่ เนี่ยคุณหนูครอบไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนาะตอนที่เริ่มทำตอนที่ทำคลิปนะคะแล้วกำลังจะเปิด มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนมาค่ะมาดูพร้อมๆกันนะคะทุกคน โอ้ มีรอยอ้าวด้วย ดูสิแม่บอกว่าไม่ให้เปิดบ่อย นี่ค่ะธูปธูปที่บอกเมื่อวานในคลิปเนาะว่าจุดห้าแล้วมันไม่ติดอันนึงเนาะ แต่ดูท่าทางไม่สุกแล้วอุ้ยแต่มันก็เริ่มเหลืองอยู่นะ <laughs> แม่บอกว่าอย่าเปิดบ่อยโอ้ยทุกคนสภาพเดิมค่ะทุกคน <laughs> แต่กะละมังเราก็มิดชิดอยู่นะแสดงว่าคืนเดียวไม่สุกมันต้องมิดกว่านี้อีกใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นทุกคนคืนเดียวไม่สุกค่ะถ้างั้น แต่ว่าดูจากว่าถึงจะไม่ใช้ยางปิดนะผ้ายางเนาะแต่ใช้กะละมังมันก็แน่นอยู่นะมันก็ไม่น่าจะมีลมเข้านะทุกคนมันแน่นอยู่นะ เออโอเคค่ะพิสูจน์แล้วไม่สุกนะคะคืนนี้อ้าวอีกคืนนึงค่ะเดี๋ยวมารอดูคืนที่สองนะคะมารอดูพรุ่งนี้นะคะว่าจะสุกหรือเปล่าเนาะ มาดูผลงานกันค่ะหลังจากที่เอากะละมังออกคืนแรกนะคะไม่สุกนะคะหนึ่งคืนผ่านไปไม่สุกหนูเลยเปิดกะละมังออกนะคะแล้วก็มีแต่ใบตองปกไว้อย่างนี้นะใบตองปิดไว้แบบนี้นะคะทุกคนเรามาดูกันค่ะเอากะละมังออกสองคืนนะคะเนี่ย นี่ สุกเต็มเลยทุกคนแล้วก็สุกสวยมากเขาเรียกว่าอะไรสุกพร้อมกันเลยนะคะคราวนี้กินไม่ทันแน่นอนถ้าสุกพร้อมกันอย่างเงี้ยทุกคนดูลูก ดูลูกอ่า กล้วยก่อนทุกคนดู ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะทุกคนใหญ่ทุกหวี ใหญ่ทุกลูกใหญ่ทุกหวีเลย สุกเต็มเลยคราวเนี้ย นี่ <laughs> เนี่ย สุกเต็มแล้วค่ะคราวนี้กินไม่ทันแล้วค่ะใครอยากได้มาเอานะคะ ทุกคนใครอยากได้กล้วยไปกินนะคะ หวานอร่อยมีประโยชน์นะคะ ทุกคนนี่ ผลการพิสูจน์ออกมาแล้วก็คือหนึ่งคืนผ่านไปไม่สุกนะคะ เพราะว่าคุณหนูอาจจะปิดไม่สนิทดีหรือเปล่าเอาแค่กระมังครอบเฉยๆอาจจะไม่สุกเนาะแม่บอกว่าให้เอาพลาสติกปิดให้มิดชิดเนาะอุ๊ยแล้วเราจะเอาใส่ทำไมเนี่ย <laughs> มันสุกแล้วเอาใส่ก็ยิ่งจะสุกเข้าไปอีกเนาะทีนี้พอเอาฝากระมังออกสองคืนนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆเนาะเอาใบตองปิดไว้เฉยๆแล้วเขาก็สุกแล้วค่ะตอนนี้เนาะสุกเรียบร้อยเต็มหมดแล้วค่ะคราวนี้กินไม่ทันแล้วค่ะใครอยากได้ไปกินก็มาค่ะ มาเอาได้เลยนะคะ